เอาละฮะก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กันในเกม Apex Legends เล่นน้อยคอยนานนะครับผมโอเคฮะเพื่อการไม่เสียนาฬิกา ลุยกันเลยโอ้ คือตอนนี้มันดึกแล้วผมจะโว้เสียงดังไม่ได้นะครับผม เกรงใจข้างห้องเขา แล้วเอากระตุกเลยแม่งเอาเด้งเยี่ยม เยี่ยม ย้ายเซิร์ฟดีไหมเนี่ย เดี๋ยวขอลองก่อน ให้ผมธรรมดาก่อนดีกว่าผมเสียวว่ะ ไหนดูไซส์มีอะไรน่าช้อปปิ้งบ้าง ว้าว อุ้ยเฮอร์ลูมเซียน่าสนใจ800งั้นเหรอ มี740โอ้แต่วังกิรี่ร่างนี้ผมเห็นแล้วแบบอย่างเท่นึกว่าโกเซน feel แบบว่าเซย่า ซาจิทาเรียสเซย่าอย่างเงี้ย โคตรเท่ มาเกมแรกของวันนี้กันเลยทีเดียว มาดูกันว่าเราจะเป็น เล่นน้อยคอยนานหรือว่าเล่นนานคอยน้อย เฮ้ยเอาว่าผมเลือกก่อน โอเคแล้วกันไม่รู้จะเล่นอะไรเปล่าหรอกเรื่องคือออกเทนท่าโดดมันสวยกันนะ
Will be on our side when I fight her.
เฮ้ยเอาว่ะ บัตรฮาวตัวโปรดผมเลยเนี่ย ถึงเดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยเล่น เฮ้ยขี้แอคอีกแล้วโคตรเกลียดแม่งเลย แม่งแอคชิบหาย
Don't worry. Help me,
แต่ยอมรับ ว่า
and I'll help you.
skin สวย skin เท่
This is your champion.
This is the champion
Pistols to artillery. I can do it all.
มาฮะมาดู กันว่า
You call.
หลังจากอัปเดต patch ประจำวันที่ 11 มกราคม 256 แล้วจะกระตุกไหม ไปนี่เลยเพื่อน
We should land there. Looks like fun.
คนเยอะวะ คนเยอะก็อย่าไปกลัวดิ กลัวอะไร ดิ่งไปเลย เฮ้ยหรือมันไปนู่นวะทำไมมันเหมือนจะไปนู่นเลยวะ โอ้ยไปนู่นเรา ลงนี่ดีกว่า
Over there looks fun.
โอเคมีฝั่งนู้นตีหนึ่ง ไม่เอาเรื่องมากเลยนะ
What? Go!
Dash เฮ้ยอ๋อมันเฮ้ยลืมไปคนละฝั่งนี่หว่าของมันต้องอยู่ฝั่งนี้ เฮ้ยเห็นแวบๆแวบ
Mira, someone's out there. They're far.
ว้าว Flatline
Optics here. Mid range.
Flatline ดีวะ Flatline ดีกว่า
Round one. Beginning ring countdown.
New ring is distant.
ฝั่งนู้นกำลังเดือดเลย ไปดิ หลอกไม่ไปหรอก แวะลงก่อน
Faster, faster, faster.
แจ๋วเกาะสอง
Shields up here.
จะเก็บมาทำไมวะเนี่ย เดี๋ยว อยากได้301ว่ะ มีบอสไม่มี อยากได้301 เก็บตู้ไปก่อน
Only 45 seconds left. Ring's far. It's time to go.
อุ้ยโอ้โหแจ๋ว
Got a mobile respawn beacon here.
ไม่เอาดีกว่า เก็บไปก่อน เฮ้ยเห็นแวบๆเห็นแวบๆจ๊เอ๋ไม่มี
Contact.
โอเค รับทราบลูกพี่ ไป มาแล้ว ปึ๊บ เฮ้ยเลยโอ้โหเกือบแล้ว เก็บสโคปกันเก็บสโคป
Putting an eye in the sky. I got an enemy right here.
โอ้โหยิงไม่โดนเป็นไปได้
Reloading.
ล่วงไปแล้ว ครับ
And then there was...
I cracked an unscottish.
Reloading.
ตัวนี้อยู่ไหนตัวนี้อยู่ไหน ไม่รอดแน่ไม่รอด
In possession of our brand.
Must go.
สวยงาม
Finish the last of that enemy squad.
โอ้โหเอาว่ะเอาเรื่องเอาเรื่อง
Charging shield.
เสร็จโจรเสร็จโกเรนเจอร์ มีอะไรให้โดมั่งดูสิ 301ของผมอยู่ไหน ไม่มี301เลยว่ะ เป็นไปได้อ๋อนี่ไงโอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมฮะ ศูนย์นะฮะโอเค
Half toast, half to roast.
ปืนอะไรดีวะ ปืนเยอะเรื่องไม่ถูกเลย อะไรอะ แฟตไลน์อีกแล้ว Charge Rifle ก่อน โอเค ผ่านมาก่อนไม่เป็นไร ไม่ทันได้คราฟเลย ทีมงานไปไหนวะ ทีมงานอยู่ฝั่งนู้นเลย
Throwing jump pad.
เฮ้ย เอา
Okay. Yeah.
อะไรของผมเนี่ย เอ้ย เล่นอะไรของผมเนี่ย พยาบาลเยอะเกิน เล่นอะไรเนี่ย ผมนี่แหละ เดี๋ยวนะ ไม่มีอันติเลยเหรอ ปะโถ ไม่น่าเลย เฮ้ยกระสุนเยี่ยม เคลียร์ช่อง เฮ้ยอะไรอะม่วงๆอ๋อ Phoenix Kit เสียดายฮอกว่ะเอาฮอกดีกว่า เหนื่อยไหม โอเคไปแล้ว เฮ้ยอะไรอะ48 48ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไป ยิงกันเถอะเพื่อน
Over there looks fun.
แต่ผมชอบฮอกเลเวล2มากกว่าไม่รู้มันอ่านว่าอะไรแต่มันเหมือนออกเสียงแบบฮอกอะไรเงี้ย เนี่ย SCOG
Hit the ejector seat. Let's go over here.
เฮ้ยเลยป้ายมาทันอยู่
Charge rifle here.
กระสุนไม่ได้ไม่ได้เอ้ยโอ้โห เป็นครั้งแรกที่รอมันเนิ่น
Someone traveled through here.
นาน โอเคฮะ รับ ทราบฮะ
What do you think? Yes.
ตาฝาดแล้ววะ น่าจะตาฝาด
It's go time!
อัพก่อนแล้ว95อัพสักทีได้ไหม ขออัพสักทีได้ไหม เฮ้ยฮอกเว ล 2
Ah, hold on. Crafting.
ได้เวล2ทิ้งเลย
Optics here. Mid-range.
ไม่เอาเหรอ โอเค มาโคตรชอบเลยรูปแบบฮอกเวล2ผมว่ามัน scope มันกำลังดีอะตรงที่แบบนี่เห็นนะมันมีเขาเรียกพื้นที่กว้าง ถ้าเกิดแบบเป็น scope เนี้ย มัน
Someone traveled through here.
ผมรู้สึกเหมือนมันมีอะไรมาบังเวลาผมเล่น แต่ก็แล้วแต่คนชอบด้วยนะเฮ้ย
Bless me with sight.
Attention, delivering replicator.
Recharging my shields.
โอ้โห นั่นไงเรียบร้อยมุมอับโดนเลย
No bueno. Enemies right here.
สู้ๆเพื่อนสู้ๆ
Reloading.
เฮ้ย โอ้โหนิดเดียวเองสวยแล้วสวยแล้ว ผมกากอีกแล้วไม่น่าวิ่งเข้าไปเลยว่ะแม่งเอ้ย เล่นบ้าอะไรของ เนี่ย โอ้ย
Let's check that place out.
เอาใหม่ฮะเอาใหม่เรา ไม่ลดละความพยายาม เอาวะตอนนี้ก็ เล่นน้อยแล้วก็มาคอยนานที่ล็อบบี้เหมือนเดิม ช้อปปิ้งกันเนี่ย โคตรเท่ ต้องโดนแล้ว โอ้โหขาด60เองอะแม่งเลย แค่60เองอะเมื่อกี้ได้ดู อย่างเฟี้ยว นี่อันนี้ก็สวยเนี่ย Sentinel ว้าวเป็นหน้าแอช สวยสวย เอากระตุกเลยวะ อ้าว โอเคครับเดี๋ยวผมขอ บันทึกไว้แมตช์แรกก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเผื่อแบบไฟล์มันเสียโหสาเล่นมา จะได้ โอเคฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม